วิทยุเนชั่นและ เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้า เสนอรายการจับชีพจรโลกโดยสุทธิชัย หยุ่นและเทพชัย หย่อง
คณะกรรมการการเลือกตั้งและรัฐบาลที่จะประชุม เพื่อกำหนดกรอบวันเลือกตั้งทั่วไปวันนี้ ต้องเลื่อนเป็นครั้งที่สองแล้วครับหลังจากที่คุณสุเทพเทือกสุบรรณ นำมวลชนของกปปส.บุกเข้าไปที่โรงเรียนนายเรืออากาศที่ดอนเมือง จนกระทั่งการประชุมที่เริ่มขึ้นแล้วนะครับจะต้องยุติลงกลางคันทีเดียว ความหมายก็คือว่าการเลือกตั้งที่เคยคาดการณ์กันก่อนนี้ว่าจะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้ ดูเหมือนว่าจะเป็นไปได้ซะแล้วนะครับ คุณสมชัยศรีสุทธิยากรกกต.พูดชัดเจนนะครับว่าการเลือกตั้งถ้าจะมีก็คงไม่เกิดขึ้นในเร็ววันนี้อย่างแน่นอน ที่เป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในขณะที่ความรุนแรงรอบใหม่ก็เกิดขึ้นเมื่อเช้ามืดวันนี้ครับมีการยิงปืน เอ็ม สิบหก และระเบิด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ใส่กลุ่มผู้ชุมนุมที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย มีผู้เสียชีวิตสามคนนะครับ ตามมาด้วยการแถลงข่าวที่มีน้ำเสียงที่แข็งกร้าวจากกองทัพบกนะครับคุณสุวิชัย
ครับ
และทำให้เกิดคำถามว่ากองทัพบกตอนนี้จุดยืนต่อเรื่องความรุนแรงเนี่ยชักที่จะมี รูปธรรมมากขึ้นแล้วในแง่ที่ว่าอาจจะทำอะไรบางอย่าง
มันเหมือนเป็นแรงกดดันให้กับกองทัพว่าที่ถูกกล่าวหามาตลอดว่าอยู่เฉยๆเพราะว่าผบทบเตรียมที่จะเกษียณตุลานี้อยู่แล้วฉะนั้นไม่ทำอะไรที่คุณสุเทพบอกว่าอยู่เฉยๆยิ้มแก้มตุ๋ยเนี่ยผมก็คิดถึงใครบางคนในกองทัพนะครับแต่ว่าการเปิดแถลงวันนี้เป็นพิเศษเนี่ยเพื่อจะแสดงว่ากองทัพจะต้องแสดงบทบาทป้องกันความรุนแรงหรือไม่ถ้าเกิดความรุนแรงเนี่ยกองทัพต้องพร้อมที่จะเป็นหน่วยเคลื่อนที่เร็วเพราะมิฉะนั้นประชาชนจะบอกเลยว่า มันไม่มีความสงบเรียบร้อยเหลืออยู่แล้ว
วันนี้กองทัพภาษาที่ใช้มันเป็นยังไง
ก็จะสังเกตว่าหลังเหตุระเบิด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เมื่อคืนนะฮะคำพูดคำแถลงของทางรองโฆษกกองทัพบกเนี่ยจะดูแข็งกร้าวเป็นพิเศษมากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาวันนี้แถลงการย่อยได้เป็นสามประเด็นหลักประเด็นแรกคือทางผบทบท่านสนับสนุนแนวทางในการพูดคุยแล้วก็แก้ปัญหาทางกฎหมายเพื่อแก้หาทางออกให้ประเทศ
ครับ
ประเด็นที่สองก็คือเคลียร์จุดยืนของกองทัพที่มีคนด่าว่ากองทัพเนี่ยเกียร์ว่างรอวันเกษียณ
ครับ
ท่านก็บอกว่าตอนนี้ปัญหามันละเอียดอ่อนสลับซับซ้อนต้องระมัดระวังให้ดีในการแก้ไขปัญหา
อ่า ครับ
และสามก็มีการประณามคนที่ใช้อาวุธสงครามในการยิงประชาชนเมื่อคืน ครั้งนี้กองทัพพูดชัดกว่าทุกครั้งว่าถ้ามีการกระทำเช่นนี้ต่อไปกองทัพอาจมีความจำเป็นต้องใช้กำลังเต็มรูปแบบในการคลี่คลายสถานการณ์แล้วก็เตือนว่าถ้ามีแนวโน้มที่จะมีการปะทะหรือว่านองเลือดอาจจะใช้มาตรการทางกฎหมายอย่างเด็ดขาด
ครับ
ซึ่งในที่นี้หมายความว่าคนที่เป็นกองกำลังติดอาวุธหรือฝ่ายที่ใช้อาวุธเนี่ยจะฟ้องร้องทหารไม่ได้ ก็ก็เลยให้ท่านรองโฆษกกองทัพบกขยายความว่าจะหมายถึงกฎอัยการศึกได้หรือเปล่า
ครับ
ท่านก็บอกว่าอาจจะมีความเป็นไปได้
อืม
เพราะว่าในกรอบของกฎหมายเนี่ยกองทัพทำได้สูงสุดคือกฎอัยการศึกแต่ถ้านอกกฎหมายก็คือปฏิวัติ
ครับ
ครับ
ที่ใช้คำว่าใช้ เต็มกำลังเลยเหรอ
ครับ
เต็มรูปแบบ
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 กำลังเต็มรูปแบบเลย
ครับ
ค่ะ
เป็นครั้งแรกมั้งที่เราได้ยิน
เป็นครั้งแรก
ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วความรุนแรงไม่ใช่เพิ่งจะเกิดขึ้นเพราะ
คำนี้
ครับ
ฉะนั้นนี้ครั้งนี้ก็เป็นเรื่องที่ แปลกที่กองทัพบกเนี่ยประกาศจุดยืนชัดเจนแล้วมีการพูดถึงการใช้กำลังเต็มรูปแบบเนี่ยซึ่งก็ต้องตีความกันพอสมควรว่า
ครับ
เต็มรูปแบบแค่นี้หรือแค่นี้
ครับ
นะครับ
ก็คือถ้าเต็มกำลังตามรูปแบบในกฎหมายก็คือกฎอัยการศึก
อืม
แต่ถ้านอกกฎหมายก็คือปฏิวัติซึ่งทางกองทัพย้ำตลอดว่าไม่อยากจะทำและไม่ประสงค์ที่จะทำก็คือเกินเกินรูปแบบกองทัพย้ำตลอดว่าจะต้องทำในกรอบของกฎหมาย
นั่นก็เกินรูปเกินเต็มรูปแบบ
แต่ถ้าเราพยายามจะปฏิปต่อกับท่าทีของกองทัพก่อนหน้านี้
ครับ
แล้วมาถึงจุดที่แสดงท่าทีที่ชัดเจนแบบนี้เนี่ยคุณอาคมเองจะวิเคราะห์ว่าอย่างไงแสดงว่ากองทัพเริ่มปฏิปต่อสถานการณ์เริ่มจะเชื่อมโยงแล้วก็มองเห็นภาพที่น่ากลัวหรือเปล่า
ครับกองทัพเป็นห่วงมาตลอดเรื่องการใช้อาวุธสงครามแต่ในส่วนของภาพใหญ่เนี่ยเรื่องการชุมนุมกองทัพก็มองว่า ฝ่ายหนึ่งเนี่ยต้องการยืดเยื้อฝ่ายหนึ่งต้องการให้จบไว
อืม
มองในมุมการปะทะยังเกิดได้ยากแต่ที่ห่วงมากการใช้อาวุธสงครามต่อผู้ชุมนุมแล้วก็ต่อแกนนำผู้ชุมนุม
ครับ
แต่ว่าเรื่องของการปะทะเนี่ยกองทัพก็เกรงว่าอาจจะมีอุบัติเหตุทางการเมืองก็ต้องเตรียมกำลังไว้ก่อนซึ่งนำมาสู่การแถลงในวันนี้ว่า เมื่อก่อนมีการวิเคราะห์ว่ากองทัพจะออกมาเมื่อมีการบาดเจ็บล้มตายตอนนี้อาจจะไม่จำเป็นแล้วนะถ้ามีแนวโน้มหรือว่าสถานการณ์ใกล้ถึงจุดนั้นกองทัพอาจจะออกมาก่อนเพื่อป้องกันการสูญเสีย
ครับ อืม ครับ อืม ในทางปฏิบัติคุณอาคมพอจะเห็นภาพไหมว่าสมมติว่าถ้ามันถ้าความรุนแรงมันยังมีอยู่มีอยู่ต่อไปอีกนะครับมีการยิงระเบิด
ครับ ครับ
เอ็ม เจ็ดสิบหก แล้วก็ เอ็ม สิบหก อีกเนี่ยกองทัพจะทางปฏิบัติเนี่ยกองทัพจะทำยังไง
ตอนนี้คือภายใต้กรอบกฎหมายตอนนี้คืออยู่ใต้สอรสซึ่งใช้พรบความมั่นคงแต่ว่าทางกรมนเนี่ยได้ได้สอบถามไปยังกฤษฎีกาและกกตว่ารักษาราชการแทนนายกเนี่ย มีอำนาจเป็นรักษาราชการแทนผอรมนได้หรือเปล่าเพราะว่าการปฏิบัติเนี่ยต้องใช้อำนาจของกฎหมายความมั่นคงก็คือ
ครับ
พรบความมั่นคงตอนนี้เป็นปัญหาความลักลั่นซึ่งทางกฤษฎีกากับกกตยังไม่ตอบ
อืม
ซึ่งตรงนี้อาจจะเป็น สุญญากาศแล้วก็เป็นแรงขับอย่างหนึ่งที่อาจจะทำให้กองทัพตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่งถ้าสถานการณ์มันพัฒนาไปสู่จุดที่อาจจะนำไปสู่การจลาจลนองเลือดครับ
ที่มันแปลกก็คือว่าสอรสเนี่ยควรจะต้องกองทัพควรจะอยู่ส่วนหนึ่งของสอรส
ครับ
แต่ทุกครั้งที่มีแถลงการที่ผ่านมาเนี่ยจะมีบรรทัดสุดท้ายอันหนึ่งนี่นะครับ
ครับ
ว่าไม่ได้ปรึกษากับกองทัพนะแถลงการเนี่ย
ครับ
ของสอรสเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับกองทัพ
ครับ
ฉะนั้นคำว่าสอรสรักษาความสงบจึงไม่มีส่วนของกองทัพมาเกี่ยวข้องกลายเป็นว่าสอรสเป็นองค์กรการเมืองของรัฐบาล
อ่า
กองทัพไม่ได้มีส่วนให้คำปรึกษาหรือว่าสนับสนุนหรือว่าแม้กระทั่งทำนอง ไปปรึกษากองทัพก็ไม่มีฉะนั้นผมคิดว่ากองทัพก็ไม่ได้มองสอรสเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิบัติการเพื่อรักษาความสงบ
ครับ
ก็โดยกรอบตอนนี้กองทัพก็ยังถือว่าสรสเนี่ยเป็นผู้บังคับบัญชาอยู่นะฮะแต่เพียงแต่ว่ากองทัพยังไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดณช่วงเวลาหนึ่งมันมีการปะทะนองเลือดและมีการสั่งให้กำลังตำรวจหรือทหารออกไปเนี่ย
อืม
เกิดอะไรผิดพลาดขึ้นใครจะรับผิดชอบตรงนี้มากกว่าที่ทางกองทัพมองอยู่
อืม อืม
ความจริงคนที่ควรจะออกมาขู่ออกมาเตือนเหมือนที่ทางรองโฆษก ออกมาแถลงวันนี้เนี่ยมันควรจะเป็นสรสนะใช่ไหม
ถูกต้อง สรสจะบอกว่าความรุนแรงที่เกิดขึ้นไม่ได้เพราะสรสนั้นโดย หลักการตอนตั้งขึ้นมาเพื่อรักษาความสงบคือป้องกันความรุนแรงไม่ว่าจะมาจากฝ่ายใดก็ตาม แต่ตอนนี้ดูเหมือนจะไม่มีใครเชื่อ
ตอนนี้ บทบาทของสอรสช่วงหลังนี่เหมือนกับพุ่งเป้าที่จะไป ดิสเครดิตในส่วนของความเคลื่อนไหวของกปปสหรือว่าแม้กระทั่งทางวุฒิสภาหรือก่อนหน้านี้ก็คือองค์กรอิสระ
อืม
ครับ
ครับ
คือมุ่งไปในประเด็นการเมืองมากกว่าในเรื่องคดีของแกนนำต่างๆที่จะดำเนินการแต่ในส่วนของการดูแลรักษาความสงบจริงๆนั่นแหละตรงนั้นแหละที่ที่เป็นปัญหาเพราะว่าจริงๆบทบาทที่จะต้องในที่จะต้องดูแลรักษาความสงบเนี่ยจะต้องมีทหารมีฝ่ายความมั่นคงเข้าไปเกี่ยวข้องอย่างชัดเจนแต่ครั้งนี้ไม่ใช่ตัวแทนของกองทัพที่เข้าไปอยู่ในสอรสเป็นคล้ายๆเป็นฝ่ายธุรการเป็นฝ่ายที่สนับสนุนข้อมูล
อืม
คือไปรับรู้ว่าสรสพูดอะไรทำอะไรแต่ว่าไม่มีความเห็นหรือไม่มีข้อเสนอแนะจากกองทัพผ่านทางตัวแทนเข้าไปเลยซึ่งก็หมายความว่าตอนนี้กองทัพเองทำอะไรเนี่ยก็ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่สรสทำเลยนะนะครับ
มากกว่า ใช่ค่ะ
แต่โดยโดยโครงสร้างกำลังนะตอนนี้ก็คือกำลังของกองทัพทั้งห้าสิบเจ็ดกองร้อยเนี่ยยังอยู่ในโครงสร้างของสรสนะฮะเพียงแต่ว่าการปฏิบัติอะไรเงี้ยในบางส่วนต้องยอมรับว่ามันมีความเป็นเอกเทศแล้วก็มีระยะ
ครับ อืม
คือในชาร์ตเขียน
ห่างอยู่
ใช่
มี มีกล่องหนึ่งเนี่ยที่เป็นของกองทัพแต่ว่าในทางปฏิบัติเท่าที่เราสังเกตนั้นเนี่ยไม่มี
ครับ ครับ ครับ
เพราะว่าทางสรสนั้นนำโดยแกนนำทางการเมืองมากกว่า
ครับ
ครับเอาละกลับมาถึงเรื่องที่ เป็นข่าวใหญ่วันนี้ก็คือการล่มครั้งที่สองนะครับของความพยายามของรัฐบาลกับกกตในการที่จะคุยกันเพื่อกำหนดวันเลือกตั้ง ถ้าดูแล้วคุณสมฤทัยคิดว่าการเลือกตั้งมันคงไม่เกิดขึ้นในเร็ววันนี้อย่างแน่นอนถ้าดูจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้แล้ว
หลังจากที่เวทีล่มคุณสมชัยก็พูดชัดเจนว่าการเลือกตั้งที่กำหนดไว้ ยี่สิบ กรกฎาคมน่าจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้เพราะว่าตอนนี้ถ้านับไปเหลือเวลาอีกแค่เจ็ดวันที่จะต้องดำเนินการให้มีพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งออกมาจากกำหนดเดิมคือ ยี่สิบสอง พฤษภาคมตอนนี้ไม่น่าจะทำได้แล้วเพราะฉะนั้นที่จะมีการเลือกตั้ง ยี่สิบ กรกฎาคมคุณสมชัยพูดชัดเจนหลังจากที่เจอกับคุณสุเทพในช่วงหลังก็คือว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นทีนี้ในมุมของกปปสเองก็ต้องบอกว่าเป้าหมายของเขาชัดเจนมาตั้งแต่ต้น
ครับ
ก็คือขัดขวางการเลือกตั้งไม่ต้องการให้มีการเลือกตั้งเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่จะเป็นการนับหนึ่ง เพื่อไปสู่การเลือกตั้งกปปสก็ต้องตัดเพื่อไม่ให้เกิดขึ้นเวทีวันนี้ระหว่างรัฐบาลกับกกตที่จะหารือกันก็คือการเริ่มนับหนึ่ง
อืม อืม
เพื่อนำไปสู่การที่จะออกพระราชกฤษฎีกากำหนดวันเลือกตั้ง
ครับ
วันนี้ไม่เกิดขึ้น
ครับมันจบลงกลายเป็นกกตมาประชุมกับกกปสแทน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
คุณสุเทพไปหารือเพราะว่าคุณสุเทพพยายามบอกว่าอยากจะไปหารือกับกกตแต่ประเด็นที่คุณสุเทพพูดกับกกตเนี่ยก็เป็นประเด็นที่คุณสุเทพพูดมาตลอดไม่ได้มีอะไรใหม่นั่นก็คือว่าต้องการให้มีการแก้ไขกฎเกณฑ์กติกาต้องการให้มีการปฏิรูปการเมืองก่อนไม่ต้องการให้ระบบการเมืองอยู่ภายใต้พรรคการเมืองของนายทุน
ครับ แต่กกตมีหน้าที่จัดการเลือกตั้งนี่ก็ชื่อคณะกรรมการเลือกตั้งแล้วนี่เขาจะไม่ไม่ใช่คณะกรรมการปฏิรูปนี่ฉะนั้นกกตจะตอบอย่างไรอ่ะ
คุณสมชัยพยายามบอกว่าถ้าเป็นการเลือกตั้งแล้ว สามารถแก้ปัญหาได้เป็นการเลือกตั้งที่ทำให้เกิดความสงบเรียบร้อยกกตยินดี
อืม
นั่นแหละคือจุดยืนของกกตแต่ถ้าสมมุติว่ามองเห็นอยู่แล้วว่าเลือกตั้งไปก็มีปัญหา
ครับ
ก็กกตก็ยังประหวั่นอยู่ว่าที่จะมีปัญหาเรื่องงบประมาณที่มีการติงกันว่า ครั้งนี้ถ้ามีการเลือกตั้งถ้ากกตจัดการเลือกตั้งอีกกกตอาจจะต้องร่วมรับผิดชอบด้วย
ผมว่าจุด
กกตก็พยายาม
จุดยืนของกกตกับคุณสุเทพวันนี้ซึ่งนั่งคุยกันแบบเผชิญหน้าเนี่ยชัดเจนมาก กกต ก็ในฐานะเป็นคนที่ต้องจัดการเลือกตั้งก็บอกว่าก็จัดการเลือกตั้งไปส่วนเรื่องปฏิรูปการเมืองทั้งหลายเนี่ยก็ทำกันระหว่างทางไปใช่ไหมครับนี่คือจุดยืนกกต
อืม อืม
นะครับกกตบางท่านถึงพูดได้ซ้ำไปว่าปฏิรูปการศึกษา ยี่สิบ กว่าปียังไม่คืบหน้าเลยเพราะฉะนั้นอย่าไปหวังอะไรกับรูปการเมืองที่มันจะเสร็จอย่างรวดเร็วใช่ไหมครับคุณสุเทพแน่นอนครับจุดยืนไม่เปลี่ยนอยู่แล้วบอกว่าต้องปฏิรูปก่อนเท่านั้นและต้องมีรัฐบาลรักษาการก่อนเท่านั้นถึงจะพูดถึงเรื่องการเลือกตั้งได้ และที่สำคัญคุณสุเทพก็ตอกย้ำนะครับว่าการเลือกตั้งไม่มีหรอก
อืม
ชัดเจนมากจากคุณสุเทพก็คือว่าคงจะหมายความว่ามันจะมีความพยายามในการขัดขวางการเลือกตั้ง
อืมฉะนั้นคุณสุเทพก็คงพูดคล้ายๆกับบอกกกตว่าคุณจะจัดก็จัดไปแต่ผมก็มีหน้าที่ขัดขวางก็ขัดขวางไปอย่างนั้น
ใช่ค่ะกกตก็พยายามที่จะต่อรองเหมือนกันกกตบอกว่าเป็นไปได้ไหมว่าถ้าจะให้มีรัฐบาลชั่วคราวแล้วให้ปลัดมาทำหน้าที่เหมือนเป็นรัฐบาลชั่วคราวในในในส่วนของรัฐบาลกลางชั่วคราวเนี่ยค่ะ
ครับ
พยายามต่อรองเหมือนกันว่าแล้วจะจัดให้มีการเลือกตั้งคุณสุเทพกปปสจะยอมไหมแต่คือท่าทีของคุณสุเทพก็ยังคงบอกว่าต้องการให้มีการปฏิรูปก่อนแก้ไขกติกาก่อน
คือพูดง่ายๆว่าต้องรัฐบาลชุดเนี้ยชั่วคราวชุดนี้ที่มีคุณนิวัฒน์ธรรมรงค์เป็นรักษาการนายกเนี่ยไม่เอาใช่ไหม
ไม่เอาแน่นอน
อัน
ถ้า
คุณสุเทพยืนยัน
นี้ไม่เอาแน่นอน
ถ้า
แน่นอน
ค่ะ
จะให้มีการเลือกตั้งเนี่ย จุดยืนคุณสุเทพก็คือว่าต้องไม่ใช่รัฐบาลชั่วคราวชุดนี้ต้องเป็นอีกชุดหนึ่ง
อันนั้นคือข้อที่หนึ่งและข้อที่สองที่พยายามเรียกร้องมาตลอดก็คือต้องมีกระบวนการแก้ไขกฎระเบียบในการเลือกตั้งด้วยต้องมีการปฏิรูปก่อนการเลือกตั้งด้วย
อืม อืม
แต่ปัญหาก็คือตอนนี้ เงื่อนไขแรกก็ยังติดก็ยังไม่ได้นั่นก็คือเรื่องรัฐบาลคนกลาง
ครับ
ถ้ามีรัฐบาลคนกลางมาได้เงื่อนไขที่สองเรื่องปฏิรูปอันนั้นอาจจะคุยได้ง่ายขึ้น
แล้วทางฝ่ายคุณนิวัฒน์ธำรงล่ะวันนี้หลังจากที่การประชุมกับกกตล่มเนี่ยทำยังไง
ยังเก็บตัวเงียบค่ะคือตอนนี้ก็ต้องบอกว่าคุณนิวัฒน์ธำรงเป็นเป้า
อืม
ใหม่ของกปปสในการตามไล่ล่าเพราะว่าคุณสุเทพบอกว่าต้องการที่จะเจอกับคุณนิวัฒน์ธำรงเพื่อที่จะมาพูดคุย
อืม
คือภาษาที่คุณสุเทพพูดเนี่ยดูสุภาพก็คือว่าเพื่อจะมาเจรจาพูดคุยเพื่อหาทางออก
แต่ความจริงคือต้องการบอกว่า
อ้าง
ลาออกเถอะ
ใช่ค่ะ
อ่านั่นคือสิ่งที่อยากจะบอกความจริงวันนี้ ข้อเหตุคำอธิบายของคุณสุเทพก็คือว่าไม่ได้ตั้งใจมาล้มการประชุม
ครับ
แต่ต้องการมาพบกับคุณนิวัฒน์ธำรงเพื่อจะเนี่ยพูดคุยเรื่องการแก้ปัญหาบ้านเมืองแหละแต่ว่าก็เห็นภาพก็ชัดนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น
ครับ ข้อเสนอที่เพิ่งเกิดขึ้นมาใหม่ของกลุ่มสิบสององค์กรที่เราเห็นมีแผนผังค่อนข้างชัดเจนเนี่ยนะ คิดว่าทางรัฐบาลยอมรับไหมที่บอกว่าให้ตั้งรองนายก และ เดินหน้าต่อไปเพื่อจะได้มี ความเป็นรัฐบาลชุเฉพาะกิจ
จุดยืนของรัฐบาลยังเหมือนเดิมคือเขายังถือว่าเขายังมีอำนาจ
ครับ
ที่จะ บริหาร
อืม
ราชการต่างๆบริหารประเทศต่างๆแล้วก็ภารกิจสำคัญก็คือเดินหน้าไปสู่การเลือกตั้ง
อืม
คือจะไม่ยอมรับในกระบวนการที่จะมีการตั้งนายกคนใหม่คือไม่ว่าจะเรียกว่าเป็นเป็นผู้มาปฏิบัติหน้าที่แทนนายกหรืออะไรก็ตาม
หรือเฉพาะการหรือเฉพาะกิจหรือรัฐบาลแห่งชาตินี่ก็ไม่เอาต้องเลือกตั้งก่อน
อันนี้คือจุดยืนของฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายเพื่อไทยวันนี้ล่าสุดเพื่อไทยก็ออกแถลงการอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
จุดยืนก็ย้ำในจุดยืนเดิมคือไม่ยอมรับที่จะให้มีการตั้งนายกไม่ว่าจะด้วยกระบวนการใดเนี่ยเขาถือว่าเป็นกระบวนการนอกกรอบรัฐธรรมนูญไม่ว่าจะเป็นมาตราเจ็ดหรือว่าจะใช้วุฒิสภาในการเลือกก็ตามซึ่งก็ขู่เอาไว้ด้วยถ้าเกิดมีนายก คนใหม่ขึ้นมาเนี่ย ตามในมุมที่เขาบอกว่านอกกรอบรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาเชื่อว่าประชาชนจะออกมาต่อต้านและอาจจะเกิดสงครามกลางเมือง
คำนี้ก็เคยใช้หลายครั้ง
ครับ
ค่ะ
สรุปแล้วรัฐบาลกับกกตก็ต้องนัดเจอกันอีกรอบหนึ่งใช่ไหม
จะเจอกันยังไงล่ะ
คุณสมชัยบอกว่า
จะเจอยังไงล่ะ
น่าจะยากแล้วก็การที่จะมานัดเจอกันแบบนี้คงไม่เกิดขึ้นแล้ว
ได้ใช้ Facebook ใช้ FaceTime ใช้
ต้องใช้รูปแบบใหม่
Skype ต่างๆ
ต้องใช้รูปแบบที่ไม่ต้องมานั่งเผชิญหน้ากันหรือว่าเห็นหน้ากันนะครับ
คุณสมชัยใช้คำว่าอาจจะต้องมีการใช้ conference
ครับ
ประชุมระบบ conference ค่ะ
ครับ โอเคแล้วครับเอาละครับเวลาหมดแล้วนะครับเราสามคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย